จัดแผนออกกำลังกายยังไงให้ได้ผลมีผลไหมว่าเราจะออกอย่างละ body part ในแต่ละวัน หรือว่าถ้าเราจะออกกำลังกายแค่ 1 ส่วนในแต่ละวัน 2 ส่วนในแต่ละวัน มีผลในการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อหรือเปล่า สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องมันสำคัญไหมในการที่เราจะจัดแผนการออกกำลังกาย มีผลไหมว่าจะออก 3 วัน 4 วัน 5 วันออกวันละส่วนวันละ 2 ส่วน หรือว่าทั่วร่างในแต่ละครั้งเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง อย่างแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่าการที่เราจะสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันเป็นการเหมือนเราทำให้เขาฉีกขาด การที่ทำให้เขาฉีกขาดเนี่ยไม่ได้แปลว่าทำให้เขาบาดเจ็บนะครับ แต่หมายถึงทำลายเพื่อเสริมสร้าง แปลว่าร่างกายก็ต้องทำลายทิ้งแล้วก็สร้างใหม่ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแบ่งเป็น2ส่วนนั่นก็คือส่วนของการออกกำลังกายการ training แล้วก็ส่วนที่ 2 ก็คือการกินอาหารต่างๆ ที่เราใส่เข้าไปเพื่อให้กล้ามเนื้อเสริมสร้าง เพราะฉะนั้นโปรตีนเนี่ยถึงสำคัญเพราะว่าซ่อมแซมร่างกาย หรือว่าซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอตามที่เราเคยเรียนกันในโรงเรียนนะครับ การที่เราจะ train เนี่ยมันแล้วแต่จริงๆ เพราะว่าการที่จะมีสุขภาพที่ดี มีหุ่นตามที่เราต้องการเนี่ยมันไม่ใช่แค่ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน ลดน้ำหนักมี sixpack แล้วจบกันมันเป็นอะไรที่ต้องทำไปตลอดทำไปเรื่อยๆบางคนออกกำลังกายหนักมากหุ่นดีมาก แล้วพอเขาปล่อยตัวเนี่ยไม่กี่อาทิตย์หรือไม่กี่เดือนก็กลับมาหุ่นเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นหดไซส์ลง กลับมาอ้วนเหมือนเดิมสะสมไขมันเหมือนเดิมหรือว่า sixpack หายไปนั่นก็เพราะว่าร่างกายเราต้องการการกระตุ้นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นทำอะไรถ้าไม่ได้จะขึ้นแข่งขันเนี่ยทำอะไรที่เราสามารถทำไปได้ในระยะยาวนะครับ สมมุติว่ามีเวลาแค่ 3 วันต่ออาทิตย์ แต่อย่างน้อยมันไม่ควรจะต่ำกว่า 3 วัน ผมก็แนะนำเป็นออกทั่วร่างหรือที่เรียกว่า full body นั่นก็คือเล่นทุกส่วนของกล้ามเนื้อของร่างกายจันทร์พุธศุกร์อย่างนี้ แล้วก็วันอื่นๆก็พักร่างกายไปแต่ full body เนี่ยก็จะใช้เวลายาวกว่า training แบบอื่นๆ เนื่องจากเราต้องออกกำลังกายทุกส่วนนั่นเอง ถ้าใครมีเวลาหน่อยคือยิ่งมากยิ่งดี 3 วัน 4 วัน 5 วัน 6 วันก็ได้ แต่ว่าอย่างน้อยก็อย่าลืมพักด้วย เพราะว่าถ้าไม่พักร่างกายก็จะไม่เจริญเติบโต เพราะเราไม่มีเวลาให้เขาได้เสริมสร้าง แล้วก็หยุดมันก็จะทำให้ไม่ขึ้นกล้ามไม่ขึ้นสักทีคนที่สงสัยว่าเฮ้ยไปยิมทุกวันเลยออกกำลังกายทุกวันทำไมไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นคือข้อที่ 1 คือออกกำลังกายไม่หนักพอที่ร่างกายจะต้องกระตุ้นการเสริมสร้างหรือ 2 ออกกำลังกายหนักเกินไปร่างกายไม่มีเวลาจะได้พัก 3 ไม่ได้กินอาหารแล้วก็โปรตีนที่เพียงพอต่อร่างกายในการฟื้นฟูแล้วก็ในการสร้างกล้ามเนื้อใหม่นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่ 1 ของการจัดแผนการ train เนี่ยก็คือเอาให้เข้ากับชีวิตของเราก่อนให้เข้ากับ lifestyle ก่อนมีเวลาว่างขนาดไหนเราก็ต้องจัดตารางดู คราวนี้ข้อที่ 2 เป้าหมายเราคืออะไร เป้าหมายคืออยากจะ lean อยากจะแค่มี six pack อยากจะแค่ลดน้ำหนัก หรืออยากจะแค่เพิ่มน้ำหนักให้มันดูตัวใหญ่ตัวฟูขึ้นตรงนั้นนะเราก็จะต้องไปโฟกัสของเรื่องอาหารการกิน แล้วก็เป้าหมายเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าเราต้องร่างกายโซนส่วนไหนเป็นพิเศษ เช่นถ้าใครอยากที่จะช่วงบนใหญ่หน้าอกใหญ่ขึ้น หรือว่าแขนใหญ่อย่างเงี้ยครับมันก็จะต้องเน้นไปตรงนั้นแค่นั้นเองอย่างเช่นตัวอย่างการจัดแผน training 4 วันต่ออาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นหน้าอกกับหลังแขนอันนี้คลาสสิกเลยหน้าอกหลังแขนนั่นก็คือ chest แล้วก็ tricep วันที่ 2 ก็คือหลังกับหน้าแขนนั่นก็คือ back and bicep นะครับวันที่ 3 เราอาจจะสลับบ้างเพราะว่าอัดไปแล้ว 2 วันข้างบนเนี่ยเราก็จะเล่นขา ส่วนวันที่ 4 ก็คือเราก็จะเล่นไหล่ อันนี้ 4 วันก็จะครบทุกสัดส่วนนะครับ แต่สำหรับคนที่โอ้โห ชอบมากอยากจะไปยิมให้ได้มากที่สุดไปทุกวันเลย ก็ได้เหมือนกัน เราก็สามารถทำแบบนี้แล้วก็วนแต่เล่นขาแค่ครั้งเดียวแค่นั้นเอง นั่นก็คืออกหลังแขน หลัง หน้าแขน ขา ไหล่ กลับมาอัดส่วนที่เราต้องการจะเสริมสร้างใหม่นั่นคืออัดอกอีกทีนึง แล้วก็อัดหลังอีกทีนึง แบบนี้ก็ได้หรือเฮ้ยไหล่เราด้อยก็อาจจะเป็นอกกับไหล่อย่างเงี้ยครับ แล้วอีกแบบหนึ่งก็คือ 3 วันเขาเรียก push pull leg นั่นก็คือดัน ดึงขา วันดันเนี่ยก็จะเป็นวันอกไหล่หลังแขน วันดึงเนี่ยก็จะเป็นวันของหลังกับหน้าแขน ส่วนวันขาก็ตามชื่อเลยครับ ก็คือเล่นขากับหน้าท้อง แล้วเราก็วนแบบนี้เป็นเท่ากับมันก็จะได้ 6 วันพอดี เพราะฉะนั้น มาตอบคำถามว่าแผนการออกกำลังกายสำคัญไหมสำคัญแต่ก็ไม่ได้สำคัญที่สุด มันเหมือนเราเข้ายิมไปเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้เราได้มากที่สุดการที่เราอยู่ยิม 2-3 ชั่วโมง แต่ถ้าเราพักนานเกินไปดูโทรศัพท์นานเกินไปมันก็จะไม่ได้ผล แต่ถ้าเราอยู่ยิมได้แค่ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมง แต่เราไม่เสียเวลาไม่พักนานเกินไปเนี่ยมันอาจจะได้ผลมากกว่าคนที่อยู่ยิมนาน ส่วนแผนเนี่ยแล้วแต่เลยว่าให้มันเข้ากันกับชีวิตประจำวันของทุกคน lifestyle ของทุกคนก็คือสะดวก 3 วันก็ไป 3 วัน แต่ถ้าให้ดีที่ 4-5 วันเนี่ยมันจะพัฒนาเร็ว แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถทำไปต้องสามารถทำไปได้ในระยะยาวด้วย อย่างที่บอกการที่เราพยายามที่จะสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันเหมือนถ้าใครเล่นกีตาร์เล่นดนตรีจะเข้าใจเวลาเราเล่นกีตาร์เนี่ยเวลาจับเล่นใหม่ๆ มันจะเจ็บนิ้วมาก แต่พอเล่นไปเรื่อยๆ นิ้วมันก็จะด้านขึ้นด้านขึ้นด้านขึ้น กล้ามเนื้อเนี่ยเหมือนกันครับ ช่วงแรกเราอาจจะหนักเหนื่อย ข้างในมันเจ็บปวดไปหมด แต่ยิ่งเราทำไปเรื่อยๆ ร่างกายเราเริ่มคุ้นชินใน 3 เดือน 6 เดือนอาจจะไปแล้วจาก 10 กิโลเป็น 20 กิโลอะไรอย่างเงี้ยแต่ค่อยๆขึ้น แนะนำให้ค่อยๆขึ้นทุกๆอาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์อย่างเงี้ยครับเพิ่มทีละนิดอย่างเช่น อาทิตย์นี้ยก 5 กิโล อีก 2 อาทิตย์อาจจะยก 7.5 อย่างเงี้ยครับแล้วอีก 2 อาทิตย์อาจจะยก 10 หรือถ้าเพิ่มไม่อยากเพิ่มน้ำหนักก็เพิ่ม repetition หรือเพิ่มครั้งไปอย่างเช่น ยก 12 ก็เป็นยก 15 อะไรอย่างเงี้ยก็สลับกันไปเพิ่มน้ำหนักเพิ่มครั้งเพิ่มน้ำหนักเพิ่มครั้งพอไปเรื่อยๆร่างกายก็จะพัฒนาเมื่อเรากินอาหารที่ถูกต้องนั่นเอง โปรตีนเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญ แต่ในขณะเดียวกันที่สำคัญด้วยก็คือคาร์โบไฮเดรตที่ดีนะครับ พวกข้าวมันโอ๊ต ผักผลไม้ แต่ผลไม้ก็ต้องให้ระวังผลไม้น้ำตาลสูงนิดนึง เอาละหวังว่าวิดีโอนี้จะตอบคำถามให้ทุกคนไม่มากก็น้อยเกี่ยวกับเรื่องการจัดแผนการ workout ยังไง จัดแผนตารางยังไงตามจริงแล้วมันไม่ได้มีอะไรมากในเรื่องพวกนี้คือเอาตามสะดวกพูดง่ายๆ แล้วก็พวกวิดีโอการออกกำลังกายเนี่ยก็จะมีใน YouTube ช่องอื่นๆ ทั่วไปอยู่แล้ว อันนี้มันเหมือนให้ทุกคนได้รู้มากกว่าว่าอย่าไปเคร่งเครียดมากเกินไปว่าเราจะออกกำลังกาย แบบไหนจัดแผนแบบนี้มัน work หรือเปล่าไม่ work หรือเปล่าสุดท้ายมันอยู่ที่เมื่อเราเข้ายิม เราใส่เต็มไม่เสียเวลา แต่ก็ต้องระวังว่ามันจะทำให้บาดเจ็บได้ ถ้าเรายกผิดท่ายกหนักไป อย่ายกแบบอีโก้ครับหนักของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนหุ่นดีมาก แต่ยกไม่ได้หนักมาก เพราะว่าร่างกายเขาเป็นแบบนั้น หรือบางคนโหยกหนักสุดๆเลย แต่ว่าไม่เปลี่ยนร่างกายไม่เปลี่ยนแปลงแล้วมันกลายเป็นสุดท้ายเดี๋ยวจะบาดเจ็บเอาได้เจ็บหลังเจ็บแขนอะไรเงี้ยมันจะไม่คุ้มกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรายกเราเอามาตรฐานตัวเอง ไม่ต้องไปดูคนข้างๆว่าเขายกหนักขนาดไหน แต่ว่าหนักสำหรับเราคือขนาดไหน จะดีที่สุดเพราะร่างกายเราเราพยายามที่จะสร้างเขาให้ตัวเอง การสร้างกล้ามเนื้อให้เป็นสัดส่วนแบบสวยงามอย่างที่เราต้องการเนี่ยน้ำหนักเป็นเรื่องหนึ่งมันก็ต้องหนักพอและหนักสุดสำหรับเจ้าตัว แต่ไม่ได้แปลว่ายกหนักมากๆ จะการันตีว่ากล้ามเนื้อจะขึ้นนะครับ โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe ให้ GoodLife Channel ด้วยนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรทิ้งไว้ตรงคอมเมนต์ข้างล่างนี้เลย ขอบคุณมากสำหรับการติดตามและการรับฟังครับ มีอะไรแนะนำติชมบอกมาได้เลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ